ลุงก็ชื่อลุงเอม
ชะเอมสุนทรภัย
ชะเอมสุนทรภัยตอนนี้อายุเท่าไหร่
76
เกิด
วันที่ 28 ธันวาคม 28
ปีอะไร
ปีมะเมียครับ
ปีมะเมีย ถ้าตรงกับพ.ศ. อะไรเนี่ย
2473
473ขออนุญาตล็อกแรกนะฮะลุงอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
55
55
หมู่ 8 ตำบลบางระกำ
ตำบลบางระกำ
ครับ
ทีนี้ ลุงก็มีลูกกี่คน
9 คนครับ
ลูก9 คน
ครับ
แฟนลุงชื่ออะไร
ชื่อสาครครับ
ของนามสกุลเดิม
นามสกุลเดิมอรุณผู้ นามสกุลเดิมของเขานะอรุณผู้
อรุณผู้ มีลูกในลูก9 คนนี่มีใครที่สืบทอดพวกเพลง
ไม่มีเลย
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 แก้วพารา
แก้วพารา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ก็ที่นี่เจ้านี้76ผมก็ต้อง76
76
เกิดพ.ศ. 73
2473วันที่จำไม่ได้
วันที่ 5 กรกฎาคม
5 กรกฎาคม 2473 ปี
ปีมะเมีย
เมียนะ อะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
31
31
หมู่ 7
7ตำบลบางระกำ มีลูกกี่คนฮะ
มีลูก 11 คน
โอ้โห 11 คน นี่9 คน 11 คน 20
สมัยก่อนเขามีกันเยอะอาจารย์
ตอนนี้นะ
เราก็สืบมาว่าเนี่ยยายพุ่ม ศรีรางวัล
พวกนั้นไม่ใช่นักร้อง เขาเรียกขอทาน ขอทานประเภทหนึ่ง ประเภทนักร้องนี่คือว่าร้องเพลงขอทาน
คนหนึ่งและใครตามมาอีก พี่ช้อยในสายที่เวลาร้องเป็นเพลง
เพลงขอทาน
ยายพุ่มในสายที่ว่าอวยพร สายอวยพรนะ ทีนี้นอกจากพี่ช้อยแล้วมีใครหมอพัดเอ้ยไม่มาคนละพวก
คนละพวก
คนละพวก
ฟื้น
ฟื้นหมู่อะไรเนี่ย
ฟื้นนั่นแหละ
หมู่ 10
แต่เขา แก่กว่าพี่ช้อยเยอะ ฟื้นที่ร้องเพลงขอทานเก่งนะ นั่นแหละ เท่านั้นแหละ
สองคนเนี่ยนะฝ่ายหญิงอ่ะ
วายเพลงขอทานมันไม่มี
ไม่มี
ร้องคนเดียวนะ
คนเดียว ทั้งผู้หญิงผู้ชายร้องคนเดียวไปไหน
คนเดียวเรื่องอะไรมันก็ว่าคนเดียว
เขาว่าไม่เยอะหรอกเขาแต่ว่าขอมานิดเดี๋ยวไปเขาก็ว่าอีกแล้ว
ไม่ได้เต็มเรื่อง
นะโน้นเดี๋ยวไปก็ต้องร้องอีกแล้วเขาร้องเพลง
ร้องไปนะมันนานไม่มีใครให้เดี๋ยวก็ถอยเรือออก กินหมดทุนแล้วไปแล้วพอกลับมาถ้าเรือมันชำรุดอยาก ให้เรือของเขาไม่ได้
ไม่ใช่เรือดีนะ
สมัยฟังปากกันยังไงฟังนำประทุนต้องมีขยาบมีอะไร
ขยับ
ประทุน
ขยับเรือจับ
จะ ให้ มีประทุนแล้วมีขยาบที่ชักไปชักมาเอาไปคลุมหัวท้ายอ่ะ
อ๋อที่ อ๋อ อ๋อขยับ
ขยาบ
เขาก็ไปคนเดียว
สองคนเอง
มีเด็กไปด้วย
สองคนผัวเมีย
อ๋อสองคนผัวเมีย
แต่พวกนี้ลูกไม่ไปหรอก
ลูกไปก็
น้องแป้งไป
คนสมัยก่อนก็มีข้าวสารอะไรพวกนี้นะ
ภาษา ไม่รู้เอาทุกอย่างอ่ะเงินก็เอาสตางค์ก็เอา
แล้วลูกก็ แล้วเวลาแต่งตัวยังไงอุปกรณ์ที่ว่าวันนี้เราจะออกจากบ้านไปขอเนี่ยเราจะเตรียมอะไรบ้าง
ไม่ได้ครับ อย่าให้ผมมาไอ้แต่งชุดขอทานนั้น
สมมุติเราเตรียมการอ่ะหนึ่งต้องมีโทน มีกับมีชิง
แล้วใครจะตีกลับได้ กลับมันจะต้อง คือคนขอทานเนี่ย ผมยังคิดว่าความสามารถของเขา
รอบตัว
ตีกับคู่
มันขยับ
กับสี่อันน่ะ
การขยับเนี่ยทำไมถึงขยับให้มันดังกราวขึ้นมาได้โอ้อะไรเนี่ยแล้วคราวนี้พอเขาเอ่ยขึ้นมามันก็แต่ ตอกหน้าตอกหลังตอกหน้าก็แก๊กก็แก๊กอะไรไปตามจังหวะเขาเลยทีแรกมาเอ่ยขึ้นมาก็เอากลับก่อน พอกลับแค่นี้พอว่าไปเดี๋ยวแล้วก็วางกลับตีโทนละ
เออ
เอา จังหวะมันอยู่อย่างนั้นแหละ
ปากทำด้วยมือทำด้วย
อ้าวไม่ใช่ปาก
โอนใช่ไหม
โทนอันนั้นไอ้โทนนั้นลูกไม่ใหญ่ มันอุดตูด
อ๋อ
ผมก็นั่งมอง มือตีทางนี้ถ้ามาทำแล้วมันอุดตูด ใช่ไหมทำเปิดตูดนี้ ตี
ติ้ง
ติ้งติ้ง ครับ
ครับ
นั่นแหละ ผมบอก
และ
ความสามารถ
ไอ้ธรรมเนียมที่ว่าออกไปเวลาออกไปทีเนี่ยออกไปพายเรือออกไปเนี่ยออกไปคราวนานไหม
นาน
ประมาณสักเท่าไหร่
2 เดือน
2 เดือนในระหว่างพรรษาเนี่ยนะ
ไม่ต้องระหว่างพรรษาแล้ว ทุนรอนไม่มีกินหมดแล้วก็ไปเลย เห็นอยู่
ลุงมาแล้วพอร้องอีแซว
ครับ
ประมาณอายุสัก18-19เนี่ยนะ
เอาแล้ว
แล้วที่เป็นขอทานจริงๆประมาณสักพศเท่าไหร่ที่พอว่าได้ ถ้าลุงประมาณไม่ก็พศอ่ะลุงอายุประมาณเท่าไหร่
โอ้ผมก็จำไว้อย่างนี้ไอ้เนื้อหาของเขาไม่ดีหรอก
เออประมาณ
ใช่ไหม มันก็จำได้แต่มันยังเด็กๆเที่ยวตาช้อยแล้วมันร้อง ไอ้เพลงขอทานแรกเล่า
เออ
จำเรื่อยมาแล้วคราวนี้บ้านผมเนี่ยพ่อแม่ของผมเป็นลาวข่า
ลาวข่า
ใช่ไหม
อ๋อแต่สมัยก่อนเรียกลาวข่า
ใช่ไหม ครับ ผมเป็นเด็กคราวนี้เมื่อผมเป็นเด็กเนี่ย มีคนคนหนึ่งว่าชื่อพี่ช้อย คราวนี้ลุงของผมต้มเหล้า ก็ต้มเหล้าแล้วคราวนี้ก็พี่ช้อยน่ะ มาร้องไอ้เพลงขอทาน แรกเล่า นะ ไอ้ผมก็ชอบด้วยนะก็นั่งฟัง โอ้ เข้าท่า แต่ลุงก็บอกว่าโทนไม้ตีนะ มึงอย่าโทนตีไม่ได้นะ
อ่า
โทนตีเดี๋ยวเสียงมันออกไปกูกำลังต้มเหล้า อ่ะเอาไปร้อง แต่มึงจะกินให้เมานะเมาเดี๋ยวมึงร้องไม่ได้นะ ลุงเขาว่า ไอ้ห่าไอ้เหล้ากันอุ่นๆเนี่ยมึงก็กินแล้วมาเมาเร็วอยู่ ตอนนี้ ก็นั่งฟังเขา ใช่ไหม เหมือนไอ้เพลงขอทานนะส่วนมากมันจะเพลงไอ้พวก ลักษณาวงศ์
อ่า
กับจันทโคลบ
อาจารย์เคารพ
คือได้ยินอย่างนั้นนะแต่มันจำเขาไม่ได้หรอกพวกนี้จะต้องมีเขาโครงเมื่อเขาโครงเขาต้องผูก
อ่า ด้นไป
มาคิดผูกเขาผูกครับ
อ่า
ผูกเป็นกรนะตอนนี้ก็ว่าเป็นเรื่องเวลาไป
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้คำว่าเพลงขอทานผูกแล้วนะ ให้พรบ้านนี้ เดี๋ยวไปขอว่าโน้ตมันก็ไอ้เพลงนั้นแหละ
เพลงเดียวกัน
เพลงนั้นไม่ย้ายเพลงหรอก ก็มาร้องอย่างนั้นเรื่อยไปอ่ะ
ร้องเลยไปนะ
ร้องเรื่อยไป ถ้าจะสืบ ถามแล้วไม่มีเลย
ไม่เหลือ
ไม่มีเหลือเลย
แล้วเวลา ในลุงคิดว่าคนที่เริ่มเพลงร้องคนแรกเนี่ยก็คือที่เราได้รุ่นลุงเลยนะที่ได้เห็นก็คือลุงช้อย
พี่ช้อย
คนหนึ่งและใครตามไป
ก็ได้แต่ร้องแหล่ไว้ไปร้องไป ตามเข้าไป
กับหมอพัดในรุ่นเดียวกันไหม
หมอพัดเป็นอาจารย์เป็นพ่อ
หมอเพชรนะรุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวนี่
รุ่นเดียวกันแต่เขาแก่กว่าผมปี เขาเป็นอาจารย์ผม
อ๋อ
โอเค ไปไหนก็ไปกับเขาอะ
แล้วที่ออกงานร้องครั้งแรกนี่ ไอ้ที่เกี่ยวกับเนี่ยเรื่องไอ้จักรงงเนี่ยนะเรื่องอะไร
อ๋อก็ทำขวัญเลยครับ
เรื่องคำขวัญเนี่ยนะประวัติอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้วพญาชัตทันเนี่ยเห็นว่ายังไง
มันมีพญาชาทันเพราะมันมีหนังสือผมได้ลองอ่าน ก็มี คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดเป็นพญาฉัตรทัน แล้วก็มีเมียสองคน เมียนางอะไร นางปัตตาจาราไม่ใช่นางปวิตาหรือ อะไรสองมีเมียสองคน ก็ที่เรื่องมันจะเกิดคืออย่างนี้เอามีเมียหลวงเมียน้อยพญาฉัตรทันเนี่ยไปในป่าก็เจอมะม่วงก็เอามะม่วงเนี่ย เอามาเจอมะม่วงก็พาไปเที่ยวสองคนเมียน้อยนะก็เอามะม่วงเนี่ยเป็ดแล้วมาสลัดแล้วก็เอามาส่งให้เมียหลวงก่อน ไปที่รักแล้วก็รีบเก็บอีกพวงไม่ทันสลัดที่กลัวเมียน้อยจะว่าเอามาส่งให้ไอ้มดแดงมันอยู่ในนั้น ทีนี้มดแดงมันอยู่ในนั้นก็เอามาส่งให้เมียน้อยพอส่งให้เมียน้อยก็กินเข้าไปก็มดแดงก็กัดจมูกก็เลยน้อยใจ ว่าเนี่ยเราไม่มีความ ที่เป็นพอใจเขาไม่รักเราเขารักแต่
ทรงดำไอโซ่ และอีกเรื่องก็คือเรื่องดนตรีจีนในเมืองนครปฐมซึ่งคนไม่เคยรวบรวมเลย ทีนี้วันนี้ พวกเราก็เตรียมกล้องมาเสร็จเลย เพื่อจะ เบื้องต้นเนี่ยก็คือจะบันทึกเพลงที่จะร้องบนเวทีนี้ก่อน หมอลายบอกว่าได้เตรียมอะไรลักษณะวงมา ก็ เดี๋ยว
เออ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 
ทิ้งครับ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  ทิ้งครับทิ้งครับทิ้ง
ลุกมาเปิดโมกก็มันไม่มีพอโศกโลกมาเปิดสักโมกแล้วมันไม่มี สงสารลูกเป็นคนจนก็รู้ว่าเข็นใจ ลูกต้องเล่ร่อนไปมาเที่ยวเดี๋ยวขอทาน ลูกก็เป็นจนยากจนเข็นใจลูกต้องเล่ร่อนไปมาเที่ยวเดี๋ยวขอทานลูกเป็นคนจนมาจากนอกบ้านป่ามาจากนอกบ้านป่า ทุ่งนา มาแสนที่กันดาร ลูกจะขอคุณลุงคุณป้า คุณนาคุณนายคุณลุงคุณป้า คุณนา คุณนายที่มีน้ำใจและเมตตาสงสารลูกหลานของเขาทุกทุกทุกคนที่มีใจกุศลที่มาให้ทานลูกจะขอจดจำไว้จำลา ลูกจะขอจดจำก็ไว้ในดวงใจ ลูกจะจากผ่านไป จากบ้านท่าน ขอกราบเท้าคุณลุงคุณป้าก็เลยที่ใจดีเมตตาปราณีให้กับลูกหลานลูกตั้งมันนั่งจอจอมาเอ่ยขอทานลูกตั้งมันนั่งจอจอมาเอ่ยขอทานเชิญแม่กรมมันนั่งก็เพียงยามโปรดมาให้ทานไปในวันนี้ มันนั่งจนจอเอ้ยขอทานลูกตั้งมันนั่งจนจอเอ้ยขอทานเชิญแม่กรมมาตั้งนงเพียงยาโปรดยกมาให้ทานไปในวันนี้ เนี่ยนี่เป็นเพลงเกริ่นเขาเกริ่นขึ้นมาก่อน
เข้าเกินแล้ว
ใช่ไหม
ทีนี้เข้าเรื่องเลย
อีกคราวนี้มันก็ต้องมีไอ้เพลงขอทานอ่ะ
เออ
มันมีเขาจะขึ้นเป็นไอ้เปิด
แต่ว่าคุณให้สักตังค์เถอะ
ลักษณะวง เพลงเขาร้องมันเป็นลักษณะวง เห็นไหม
เราร้องดิ
ปางพระลัก นาวงก็เมื่อได้สองความ มีความแข็งข้างอยู่ในดวงใจ
เมื่อกี้
รักษานาวงก็เมื่อได้สองความเมื่อความแข็งข้างมาอยู่ในดวงใจ เมื่อได้ยินยิ่งสุนและเข้ามาทูลพรามว่าเลยไอ้พรามหรือมันช่างทำได้นะจ๊ะ จะแลมากูนี้รัก มันมารอบรักกับแม่พิษ สมัยชักจะเชียแรงเอ้ยกูนี้รัก มันมารอบรักกับแม่พิษสมัยไอ้พรามคนนี้มันหาดีหรือไม่ได้กูจะเลี้ยงมันไว้ก็นึกว่าป่วยการ ไว้พวกโครงจะจงพาตัวไอ้ละเจ้าคนชั่วเดรัจฉานไปจำอาจจะเอาไว้ห้าประการแล้วจงประหารจะเสียให้มรณา ผมขอแยกแล้วนะ คราวนี้ผมไปแหล่พรามเกสรแล้ว
นั่นแหละพอ
นะ
ร้องต่อไปเลยไม่ต้องบอก
อีกคราวนี้มีตะโพนกับขิงนะ สงสารพรามแม่งามคำเอ้ยถูกจองจามเอ้ยว่าทำประจานนั่นลูกรอมาถูกทรมานให้เสียวสันทานและไปสนี กระไรน้ำตาก็ย้อย ลงโทษพ่อ มันเป็นคราวครบแล้วจะทำชนะไอ้นางอกกลั้น ตื่นตามใจและพรามน้อยก็ให้ส่งโซกีโทพัด ก็นาเธอก็ช่างตาตาม ไปฟังคำ ไม่สี จะมาไต่ถามแล้วเราสักคำก็ไม่มีเห็นใจวันนี้ก็องค์พระพัววันไหน อุตส่าห์ติดตามมาทุกแม่น้ำบุกรก จะเหินระโหกแค่จะตักใส ตากฝนทนร้อนทนาวนอนในไพรที่สร้างนามาดี ยังต้องมา ยามดึกแม่ตื่นแม่หรือชื่นชุ่มนาอาศัยในซุ้มจะเรียกว่ารมพิสาทนนาทุกกลุกเกลือเย็นเยือกกายามาคนนาเดียวเอกาเป็นแต่ละกรรมบูชาส่องแสงก็เลยแสวงมาพบเข้ามาประสบกระพักกับมาส่งสารไปหลงเมียลูกงามและช่างไม่ถามสักคำมาทำมาได้ ก็ทำเขาแต่น้ำ ใจ เขาว่าแก้ว อยู่ในสวงไม่น่าถือจะลวงเอาออกมาได้กับบุญละน้อยยังน้องก็จะไปลองหาใครแม้จะต้องจงใจจะเล็กเจ้าและคุณนะเราเที่ยวเล่นในโดยกันมา ประชันภาษากำลังรุ่นลุ่มบัวไม่ให้ช้างมาไม่ให้ผูก อาริการุณนะกันทั้งสองรา ลงมาพลัดกันกระรือที่ในดงดอนก็พอกันคลองนครเอ่ยเป็นสุขาพระก็ลืมเรื่องหลังไม่เหมือนอย่างกับว่าอยู่กับเจ้าตาเอ่ยที่ในดงเคยห้อยหงโยนชิงชักร้องเพลงพยา ราชหงเอ้ยปีก